สวัสดีครับช่องเสือน้อยmonggonnoi วันนี้ผมพาทุกท่านมาเดินชมทุ่งครับ ทุ่งนา ชมธรรมชาติ ธรรมชาติเพลินๆครับท้องนามีรวงข้าว เขียวขจีมองแล้วสบายตาสบายใจดีครับ ไม่วุ่นวาย พาทุกท่านมาชมกันบรรยากาศท้องทุ่งนา ชมเพลินๆครับมีเสียงนก ร้องเสียงนกกา พาเดินชมทุ่งกันครับ แดดร่มลมตก ชมกันเพลินๆสบายหูสบายตา ว่างจากการทำงานมาชมทุ่งกัน เสียงนกแซงแซว นกแต่แต่แวด โอ้โห นกแต่แวด นู่นครับ ชมบรรยากาศท้องทุ่งนากันเพลินๆ ชมกันเพลินๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากพาทุกท่านมาชมท้องทุ่งนากัน ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องsuanoi monggonnoi ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ